สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ก็มาเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกที่ธรรมอุทยานครับ บอกเลยว่าเป็นวันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่นะฮะได้ความนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันฮะสำหรับวันนี้ครับบอกเลยว่าห้ามพลาดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็รายวันนี้นะครับจะเป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนนะพี่นะ บอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ นี่ ขุนแผนนะครับ ขุนแผน นะครับหนุมานแสนล้านนี่ครับนี่ฮะรุ่นแรกนะครับรุ่นประวัติศาสตร์ขุนแผนแสนล้านภาคอีสานนะฮะ รุ่นแรกครับแล้วก็นะฮะได้กองทัพภาคที่สองนะครับขอรับการสนับสนุนลวดหนามหีบเพชรนะครับนะก็นี่ครับนี่ฮะ นี่ พลังศรัทธานี่ครับแห่งแผ่นดินอีสานเพื่อปกป้องประชาธิปไตยไทยนี่ครับขุนแผนหนุมานแสนล้านรายได้ส่วนหนึ่งนะครับสมทบทุนจัดซื้อลวดหนามนะครับเพื่อเสริมความมั่นคงแนวชายแดนนะครับนี่ฮะอธิษฐานจิตโดยนี่ครับนะพระหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทและพระอาจารย์สุริยันนะครับและหลวงปู่เวิร์นนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้ราคาเบาๆพี่ชายนะครับแบ่งปันองค์ละสองร้อยบาท นะครับแบ่งปันให้พี่องค์ละสองร้อยบาทนะครับถ้าใครซื้อไปลุ้นเองนะครับ หรือถ้าใครจะจับจองนะครับสามารถเลือกเนื้อได้เลยที่ผมจะแกะให้นะครับผมจะแกะให้ประมาณสาม อี พี แล้วให้พี่ลุ้นเองนะครับนะองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นพร้อมจัดส่งพี่ชายสิบลุ้นแถมสองครับนะสิบลุ้นแถมสองนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกขออนุญาตแกะซีลจากลังเลยนะครับขออนุญาตแกะซีลจากลังฮะ นี่ฮะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเลยพี่นะฮะเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเลยนะครับ นี่ฮะ ลุ้นนะฮะรุ่นละสองร้อยเองพี่นะครับพร้อมจัดส่งนะครับรุ่นละสองร้อยพร้อมจัดส่ง นี่ฮะโอ้เขามีข้างหลังข้างในมาอีกอันนึง นี่ฮะสวยมากนะครับสวยมากพี่นะครับนะลองเลือกชมดูนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนะถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนี่ฮะผมขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะครับโอเค นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะฮะ มีเนื้อประมาณเก้าถึงสิบเนื้อนะพี่นะเนื้อเก้าถึงสิบเนื้อนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวผม ไม่อยากตัดตรงนี้นะผมขอตัดด้านหลังแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียภาพนะครับนะภาพสวย นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมคลุกเคล้าเลยนะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายฮะนี่ เออ นี่นะครับนะหนึ่งร้อยองค์นะครับหนึ่งร้อยรายการนะครับ สวยๆนะครับนี่ มีครับมีทองคำด้วยนะมีจองทองคำ นะฮะมาฮะ เดี๋ยวเรามาลุยกันพี่ชายวันนี้ฮะยี่สิบรายการนะครับสำหรับ อี พี กลางวันนี้ นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนพี่ชายนะครับเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกนะครับ รายการที่หนึ่งฮะเป็นพระขุนแผนนะครับเป็นสิบนี้แค่มีแค่เก้าถึงสิบเนื้อเองพี่นะ นี่ฮะองค์ละสองร้อยบาทพี่ทักมาลุ้นได้เลยนะครับส่วนรายการตามนี้ก็อยู่ที่องค์ละสองร้อยบาทนะครับนอกจากเลขสวยนะครับ นี่ฮะ นอกจากเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษหรือเลขสวยนะครับราคาเท่ากันพี่ชายใครไม่เลือกเนื้อแจ้งได้นะครับใครไม่เลือกเนื้อแจ้งได้ใครจะไปลุ้นเองนะฮะบอกนะฮะ รายการนี้นี่ครับนะเลขค้นเบอร์หกสี่เจ็ดนะครับ หกสี่เจ็ดนะครับรายการนี้สวยๆพี่ชายด้านหลังเป็นหนุมานเนี่ย เป็นไงครับสวยงามไหมพี่นะครับสวยงามถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ นี่ฮะรายการนี้แบบแกะแล้วนะครับแบบแกะแล้วผมขอเปิดแค่ร้อยแปดสิบบาทพอนะฮะ แบบแกะแล้วผมขอเปิดร้อยแปดสิบบาทพอมีรายการหนึ่งที่ผมขอดูเนื้อให้นะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ว่านสบู่เลือดคุกจีวรหลวงปู่นะครับนะ นี่ฮะร้อยแปดสิบบาทนะฮะ นี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับต่อมารายการที่สองนี่ครับ นี่ครับมีแค่สิบเนื้อเอ้ยมีแค่เก้าถึงสิบเนื้อเองนะพี่นะสำหรับรุ่นนี้เออสิบเนื้อนะครับสิบเนื้อ นะครับเลือกเลยนะครับ รายการที่สองครับโอ้โหเปิดมาครับรายการที่สองเปิดมาเป็นเนื้อเดียวเมื่อสักครู่ฮะ นี่ฮะ เลือกเลยพี่องค์ละสองร้อยบาทนะครับเป็นรุ่นเองนะครับ ถ้าเลือกตามเนื้อนี่ฮะเลือกได้เลยพี่ร้อยแปดสิบบาท นะครับร้อยแปดสิบบาท นี่ฮะรายการที่สองครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะรายการที่สองเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดฮะ ต่อมารายการที่สามฮะ นี่ครับรุ่นประวัติศาสตร์นะครับขุนแผนแสนล้านภาคอีสานรุ่นหนึ่งฮะ รายการนี้รายการนี้เปิดมาพี่องค์ที่สามนะครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อจินดามณีฮะ นะครับเฉพาะจินดามณีนะครับผมขอที่สองร้อย ห้าสิบบาทนะครับเฉพาะเนื้อจินดามณีผมขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เนื้อท็อปนะครับ เลขคุณเบอร์เก้าสี่หนึ่งนะครับองค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ คุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับรายการที่สาม นะฮะ ต่อมารายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อดำใบลานนะครับคุกจีวรหลวงปู่ฮะ เนื้อดำใบลานคุกจีวรหลวงปู่เลขค้นเบอร์เก้าสี่แปดนะครับรายการนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เฉพาะเนื้อจินดามณีนะครับนะ นี่ฮะรายการนี้นะครับเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาเป็นเนื้อจินดามณีหนึ่งองค์ครับ นี่ครับเนื้อจินดามณีพี่ เลขค้นเบอร์นะครับแปดหนึ่งศูนย์นะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทพี่ ด้านหลังคมๆสวยๆพี่นี่ครับนี่ฮะ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่หกฮะ รายการที่หกครับเปิดมาเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดฮะ รายการที่หกเปิดมาเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดครับ เลขค้นเบอร์สองสองเก้าฮะสองสองเก้าครับรายการที่หกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เจ็ดฮะ โอ้โห รายการที่ เจ็ดนะครับรายการนี้ รายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีครับสวยๆพี่ชาย เลขค้นเบอร์สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งสองนะครับ สี่หนึ่งสองนะครับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะ นี่ฮะเหล็กน้ำพีองค์นี้ผมขอสองร้อยบาทพร้อมจะส่งฮะ นี่ครับเหล็กน้ำพีนะพี่องค์นี้นะ องค์ที่สององค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดครับ องค์ที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปร้อยแปดวัดครับ องค์ที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปร้อยแปดวัดครับเลขค้นเบอร์นะครับหมายเลขแปดหนึ่งเก้าครับนี่ครับเอาไปร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ฮะเอาไปร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็นดูเนื้อให้แป๊บนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อช้างหมากครับนะครับรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อช้างหมากฮะ นะฮะเลขค้นเบอร์สามสี่หนึ่งฮะเนื้อช้างหมากคุกจีวรนะครับ นะฮะรายการที่เก้านะครับต่อมารายการที่สิบฮะ รายการที่สิบขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อเขียวมรกตครับ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับเปิดแค่สิบห้าพอนะพี่เปิดแค่สิบห้าองค์ นะครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสี่แปดฮะ นี่ฮะ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับองค์นี้ขอที่สองร้อยบาท องค์นี้ขอที่สองร้อยบาทครับพี่ชายเลขค้นเบอร์ห้าแปดหกครับ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะห้าแปดหกครับพี่ชายสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองโอ้โหรายการนี้เนื้ออะไรเอ่ยพี่ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านผงขมิ้นนะครับ รายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อว่านผงขมิ้นนะครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดสี่สามเจ็ดนะครับ สี่สามเจ็ดนะครับรายการที่สิบสองร้อยแปดสิบบาทนะครับร้อยแปดสิบบาทนะครับ ร้อยแปดสิบบาทนะครับจับคู่ดีไหมพี่จับคู่สามร้อยห้าสิบแล้วกัน นะครับร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับนะพิเศษให้แต่ลุ้นเองไม่ได้นะพี่นะนี่ลุ้นเองลุ้นก็สองร้อยบาทนะครับ สิบลุ้นแถมสองนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่ สิบ สามฮะสิบสามรายการนี้เป็นเนื้อช้างหมากครับเลขค้นเบอร์นะครับหมายเลขสองหลักหมายเลขสี่สิบแปดนะฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับเนื้อช้างหมากร้อยแปดสิบบาทนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบแปด ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับ เนื้อแร่เหล็กน้ำพีเลขค้นเบอร์เก้าหกสามนะครับเก้าหกสามพี่ชายรายการนี้นะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับรายการที่สิบสี่ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้ารายการสุดท้ายครับนะเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปฮะ เนื้อเทาผงธูปครับพี่ชายรายการที่สิบห้าครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขแปดศูนย์สองครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดศูนย์สองครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับทุ่มคุ้มพี่ นะครับพระขุนแผนหนุมานเนี่ย นี่นะครับสวยๆเลยนะตอนนี้พระพระหุมานกำลังดังพี่นี่ครับเนี่ย เอาไปพี่ชายนะครับวันนี้กับวันนี้ก็สิบห้ารายการพี่ชายเราลองเลือกรับชมดูพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ